สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Friday ครับรายการที่รวมสาระเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการและการออกกำลังกายมานำเสนอนะครับผมก้องวุฒิชัยวงศ์ขจรครับหรือเชฟก้องจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลครับข้างๆผมคือเอ่ออาจารย์หมอฝนครับผม
ค่ะหมอฝนนะคะก็เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะก็ในวันนี้นะคะเราไม่ได้มีกันแค่สองคน
ใช่
มีแขกรับเชิญด้วยเป็นคุณแม่สาวสวยคุณแม่ติ๊กนะคะเป็นคุณแม่ของลูกชายสองคนคน
ครับ
ใช่ค่ะ
โตอายุสิบเอ็ดใช่ไหมคะน้องโอม
ใช่ค่ะ น้องโอม
แล้วก็คนเล็กอายุเจ็ดขวบคือน้องอินนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณแม่มีส่งจดหมายเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการไปปิกนิกนะครับจะมีประเด็นหรือว่าปัญหาตรงไหนให้พวกเราได้ช่วยเหลือบ้างเดี๋ยวไปดูใน
ใช่
วี ที อาร์ นะครับผม
อ้าว เป็นไงบ้างลูกเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยครับ มีอะไรกินบ้างอะครับ
เยอะแยะเลย นี่ไง หนูชอบป่ะ ดูสิลูก
ชอบครับ
นี่มินชอบไหม
มาก
แตงโมดีกว่า ของโปรดใคร อ่า
โปรดกินเลย
มินชอบใช่ไหมลูก หิวอะสิ เล่นมาเหนื่อยใช่ไหมลูก
ครับ
ก็ได้มีโอกาสดูรายการ เอ่อ Healthy Friday นะคะ ก็อยากจะเรียนปรึกษาคุณหมอแล้วก็เชฟอะค่ะว่า เอออยากจะมีเมนู อะไรที่มันทำง่ายๆ น่ากินนะคะ ที่เหมาะสำหรับที่จะมาปิกนิก เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็ชอบที่จะมาปิกนิกกันเป็นประจำเลยค่ะ ลูกๆก็ชอบมาเล่นที่นี่ แต่ว่า คุณแม่ก็แอบกังวลเรื่องอาหารนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะเอ่อทำอาหารที่ เอ่อมีประโยชน์หรือว่าที่ที่จะมาทำให้ลูกกินที่เนี่ยค่ะ มันดูจะยุ่งยากไปนิดนึง ส่วนใหญ่ก็เลยจะซื้อตามซูเปอร์อะค่ะ ซื้อที่มันซื้อง่ายๆ
นี่
อ้าวเทเลยครับ น้ำไหมคะ กินน้ำอะไรดี
มาอันนี้
อ่าสำหรับคนเหนื่อยๆอินเช
ลำไยกระป๋อง
อยากกินแล้วใช่ไหม
ใช่
แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็อีกอย่างที่ที่รู้สึกว่าเป็นกังวลนะคะก็อาจจะเป็นพวกเรื่องน้ำหวาน เพราะว่าเด็กๆอะค่ะติดหวานกันมากเลย ชอบชอบทานน้ำหวานน้ำเปล่าเนี่ยไม่เอาเลย อยากจะให้คุณหมอแล้วก็เชฟเนี่ยแนะนำอะค่ะ จะเป็นขนมหรือว่าเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ แต่ว่าสีสันน่ารับประทานนะคะที่เด็กๆเห็นแล้วเอออยากจะทาน ถ้าถ้าเกิดว่าคุณหมอกับเชฟช่วยได้ตรงนี้ก็คงจะแบบหืมตอบโจทย์คุณแม่ได้ดีมากๆเลยอะค่ะ
ผมเห็นวิทยาไปแล้ว คุณแม่ไปปิกนิกน่ารักมากนะครับ
ค่ะ
ก็คุณหมอคิดว่าไงบ้างครับ
อืมจริงๆอาหารที่คุณแม่ซื้อก็จะเป็นอาหารคล้ายๆเป็นอาหารสำเร็จรูปใช่ไหมคะพวกไก่ทอดไก่ย่างแล้วก็ซื้อเป็นป๊อปคอร์นน้ำอัดลมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ป๊อปคอร์น อาใช่ที่ซื้อง่าย
เป็นอาหารคล้ายๆเป็น finger food ก็คือว่าให้เด็กหยิบทานง่ายๆเด็กเขาจะชอบใช่ไหมคะ
ๆอาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็คือในแง่ของสารอาหารอันเนี้ยมันก็คือได้โปรตีนเนาะเพราะเป็นไก่
อืม
ครับ
แต่ว่าเราก็รู้ว่าเวลาไปซื้อไก่ทอดข้างนอกใช่ไหมคะน้ำมันมันก็จะเป็นน้ำมันที่ทอดซ้ำไปซ้ำมาก็จะไม่ค่อยดีอาหารไม่ค่อยมีผักผลไม้แล้วก็ไม่ค่อยมีธัญพืชเท่าไหร่เลยทีนี้เราอาจจะต้องปรับสูตรอาหารนิดนึงเชฟก้องมีไอเดียอะไรในการ
อื ม
ครับ
คิดสูตรอาหารให้คุณแม่บ้างเอ่ย
จริงๆแล้วเอ่อการไปปิกนิกนะครับเป็นเรื่องที่ดีมาก คือเรา
ค่ะ
อืม
โฟกัสที่โอเคมีกิจกรรมร่วมกันนะครับ
ใช
ก็เลยอยากจะโฟกัสว่าถ้าเรามีกิจกรรมร่วมกันเกี่ยวกับการไปปิกนิกก็น่าจะทำอาหารร่วมกันได้ด้วย
่
อื
อ่าอันนั้นก็จะน่าจะ
อืม
ม
ทำให้ทุกอย่างสนุกขึ้นนะครับแล้วก็
ดีเลยค่ะ
คุณหมอเนี่ยจะบอกผมบ่อยว่าเอ่อถ้าน้องได้ทำอาหารด้วย เขาก็จะทานอาหารที่เขาทำนะครับแล้วก็จะ happy ใช่
ใช่เหมือนภูมิใจด้วยเนาะ
แล้วก็จะ happy ว่า
กินด้วยฝีมือตัวเอง
ใช่ได้ทานฝีมือตัวเองนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณแม่เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
การเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมาก นั่นแปลว่าเวลาที่เราไม่รู้จะซื้ออะไรหรือซื้อมาแล้วไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยเมนูนี้ตอบโจทย์นะครับก็คือเอ่อเป็นเมนูที่เปิดกว้าง
อืม
สามารถใช้อะไรก็ได้ที่เราซื้อมา trick มีอยู่ง่ายมาก เมนูนี้ชื่อว่าสลัดใน
ค่ะ
mason jar นะครับ Mason jar ก็จะเป็นแบบ
อ
นี่
นี้นะครับอ่าเป็
ืม
ขวดใสๆมีฝาปิดเก็บได้นานขึ้นใช่ไหมคะ
นโหลนะครับ ใช่โหลใสๆ นะครับถูกต้องครับปกติใช่ปกติเวลาเราเราทำสลัดจะอยู่ในชาม
อืม ค่ะ
แล้วพออยู่ในชามปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคนแล้วมันเดี๋ยวมันหกเลอะเทอะมันยากพกพาไปไหนก็ลำบากใช่ไหมครับ
อาใช่ๆ
ใส่ถุงพลาสติกไป สุดท้ายผักมันก็จะออกมาเละเทะอีก
ชามไม่นไม่น่าทานด้วย
อืม
ใช่ไหมครับ
พอเทออกมา
โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้สลัดใน mason jar เนี่ยเราจะเอาทุกอย่างที่เป็นผักใส่ไว้ในในโหล
อื
อืม
ครับโดยมีน้ำสลัดอยู่ข้างล่าง
ม ค่ะ
เวลาเราต้องการจะทานก็แค่คว่ำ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 ครับแล้วก็เทใส่ชามกินได้เลย
อ๋อ มันสนุกไอ้ตรงคว่ำ ๆ ๆด้วยแหละเนาะ
ใช่ น้องๆก็จะได้เล่นด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเริ่ม่เลยนะครับ
ใช
เดี๋ยวจะ ง่ายๆนะครับ เริ่มจากการตีน้ำสลัดก่อนนะครับ สูตรตายตัวก็คือ สามต่อหนึ่ง สาม น้ำมันหนึ่ง
อืม
เปรี้ยวนะครับ แล้วก็เชื่อมด้วยมัสตาร์ด
ได้
สามน้ำมันหนึ่ง
สามน้ำมันหนึ่ง
อ่
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยว
า
เชื่อมด้วยมัสตาร์ด
เชื่อมด้วยมัสตาร์ด เรามีน้ำมันเรามีน้ำส้มสายชูใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าผมอยากเพิ่มงา ได้นะครับ
อืม
ผมอยากเพิ่มน้ำผึ้ง
อืม
อืม
ได้เลยนะครับ ผมอยากเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ผมสามารถเพิ่มใส่เข้าไปได้ที่เป็นตัวชูรสชาตินะครับ
อืม
ลองตวงดูนะครับเราใช้ถ้วยตวงเท่ากันก็คือ
ได้ค่ะ
สาม ของถ้วยนี้
สามน้ำมัน
น้ำมันใช่ครับอ่าใส่ในนี้เลยนะครับคุณแม่
ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูไวน์ขาว
อ๋อค่ะ
ซึ่งไม่เมานะครับ น้องทานได้หนึ่งครับผม
<chuckles>
มันจะต่างกันไหม
คือเวลาที่เราไปซื้อน้ำสลัดเนี่ยมันก็เราควบคุมไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเขาจะใช้องค์ประกอบอะไรบ้าง
สามต่อหนึ่งนะครับ ใช่ ขอบคุณครับคุณแม่
ส่วนใหญ่เขาก็ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง
ครับ
แล้วก็จะมีการเติมพวกน้ำตาลค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
อืม อืม
แล้วก็บางทีก็จะมีไข่ดิบด้วยเป็นต้น เพราะฉะนั้นสูตรเนี่ยเราจะควบคุมไม่ได้
อืม
นะคะ ซึ่งถ้าเทียบกันเนี่ยการใช้น้ำมันมะกอกก็จะมีผลประโยชน์ดีต่อในแง่ของสุขภาพหัวใจมากกว่า แล้วก็สูตรนี้เนี่ยก็คือมันจะออกเปรี้ยวๆนะคะ
อืม
ก็จะเห็นว่าเราใส่แค่เรื่องของน้ำมัน
ครับ
แล้วก็ vinegar แล้วก็มัสตาร์ด น้ำตาลจะไม่ค่อยมีเหมาะสำหรับการควบคุมน้ำหนักนะคะ
อืม
ครับ
แต่ว่าถ้าคุณแม่เนี่ยชอบหรือว่าน้องๆชอบรสหวานนิดนึงเนี่ย
ค่ะ
ก็ค่อยมาเติมทีหลังได้
อ๋อ
ได้ครับ เป็นน้ำผึ้งหรือเป็นอะไรก็ได้ ใส่น้ำผึ้งนี่ก็จะเป็น honey mustard
ค่อยค่อยมา เพิ่ม
ใช
ก็เป็น dressing
อืม
่
ที่ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วนะ
อืม
ค่ะ
ครับ โอเค ตอนนี้คุณแม่ที่เห็นนะครับ มีสามน้ำมัน
ค่ะ
หนึ่งเปรี้ยว บวกด้วยมัสตาร์ดนะครับ
แล้วก็ ค่ะ
ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนิดเดียวนะครับ หลังจากนี้ง่ายมาก เดี๋ยวเราตีนะครับ เดี๋ยวผมตีให้คุณแม่ดูก่อน
ค่ะ อืม
พอเขาเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณแม่ยังเห็นเขาแบ่งชั้น
อ๋ออย่างนี้ยังไม่ได
ยังไม่ได้นะครับ
้
อันนี้คือน้ำสลัดพื้นฐานที่เราสามารถเห็นได้ทั่วไป
มา ค่ะ
เราก็ทำเองที่บ้านได้เลย
ง่ายมากค่ะ
ง่ายมากๆนะครับ
ไม่คิดว่าน้ำสลัดจะง่ายขนาดนี้
จะง่าย ครับ จริงๆเราไม่มีอะไรเลยครับคุณแม่
ค่ะ
เพิ่มพริกไทยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้คุณแม่ชิมรสนะครับ เกลือนิดหน่อย ตีให้อีกรอบนึง โอเค ลองชิมดูเลยครับ ปรับได้นะครับ ปรับได้ตามที่เราต้องการเลย โอเค ถ้าเราพอใจจากตรงนี้แล้ว โอเคครับ
ค่ะ
เรียบร้อย ผมจะทำของผมให้ดูก่อนว่า วันนี้ที่ผมเตรียมมามีอะไรบ้างนะครับ ของคุณแม่ที่ผมเตรียมให้วันนี้เนี่ยจะเป็นถั่ววอลนัทกับปูนี่เป็นอะไรที่เข้ากันครับ เขาอยู่ด้วยกันได้นะครับ
อืมค่ะ
ส่วนผักที่เตรียมมาวันนี้มีหลากหลาย ผมเตรียมเป็นพวกผัก rocket ก็เป็นพวกผักสลัดต่างๆ ที่เราหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
อันนี้ไม่จำกัดเลยเนาะ
ไม่จำกัดครับ
เรามีอะไร
แล้วแต่
หรือชอบอะไร
ไอเดียไหนได้หมดเลยนะครับ
ได้หมดเลย
ผมถึงบอกว่ามันเหมาะเพราะว่าคุณแม่เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แล้วนะครับ คุณหมอขอ Mason jar ให้หน่อยครับ
จริงการทำสลัดเป็นขวดใส่ mason jar เนี่ยน่าจะเหมาะกับชีวิตคุณแม่ เพราะว่าเวลาเตรียมเนี่ยจะเตรียมได้ทีหนึ่งหลายๆขวด แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็น
อืมอ๋อได้เลย
ใช่ แล้วก็วันจันทร์ก็หยิบออกมาหนึ่งขวดถ้าคุณแม่ยังไม่อยากเติมสลัดก็ค่อยมาเติมตอนหลังก็ได้
อืม มันก็จะอยู่ได้นานเนอะเพราะเรายังไม่ใส่น้ำสลัด
ใช่ก็จะอยู่ได้นานขึ้นเพราะว่าเราแพ็คใส่ขวดใช่ไหมคะ ที่เมื่อกี้คุณแม่คุยกันเราบอกว่าคุณแม่จะกังวลเรื่องน้องน้องโอมใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องโอมคนโตอายุสิบเอ็ดเนี่ยเขาจะมีรูปร่าง
ค่ะ ค่อนข้าง
ผอมนิดนึงแล้วก็จะ
อืม ไม่ค่อยสูงด้วยค่ะ
ไม่ค่อยชอบทานใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยในแง่ของการรับประทานเมนูเนี้ยก็อาจจะเป็นทริคที่คุณแม่เอาไปปฏิบัติต่อได้คือว่าเด็กเนี่ยเราจะต้องให้เขาทานอาหารในแง่ของโปรตีน คุณแม่รู้อยู่ละคาร์โบไฮเดรตก็มีความสำคัญ
อา
และที่สำคัญไม่น้อยกว่าก็คือในแง่ของน้ำมัน คือบางทีเราจะคิดว่าเด็กน้อยเนี่ยไม่ต้องทานอาหารที่มีน้ำมันเลยก็อันนี้จะไม่ค่อยถูกเพราะว่าเราจะโหลดโปรตีนเยอะๆไม่ได้
อืมอืม
ที่น้ำมันที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นน้ำมัน
ค่ะ
มะกอกก็เป็นน้ำมันที่ดี
โอเค เดี๋ยวจะรบกวนคุณหมอกับคุณแม่ช่วยเด็ดผักให้
เด็ดผัก
ได้เลยค่ะ
ผมนิดนึงนะครับ คุณหมอวันนี้เอาเรื่องหอมใหญ่มาฝากนิดนึง เพราะว่าหลายคนไม่ทานหอมใหญ่
ใช่หอมใหญ่นี่จะเป็นผักที่มีกลิ่นฉุนเนาะ
ใช่ครับ
เด็กๆเขาก็จะไม่ค่อยชอบถ้าเราใส่สลัดก็จะเป็นตัวแรกที่เขี่ยทิ้งเลยเจอ
ใช่
ถูกต้อง
ตลอดเวลา
ค่ะใช่
ถูกต้อง
ถูกไหมคะ
ใช่
จะเป็นตัวแรกที่เขี่ยทิ้งจริงๆ
เพราะผู้ใหญ่บางคนก็ยังทานไม่ได้เลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นผักที่มีประโยชน์นะคะคุณแม่มีเส้นใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำเพราะฉะนั้นถ้าเด็กน้อยเนี่ยเราค่อยๆเริ่มโดยการแบบหั่นเล็กๆเอาไปปรุงให้สุกให้เขาทานได้ก็จะดีหรือว่าสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยถ้าทานได้ก็จะดีอีกเหมือนเช่นกันเพราะว่ามันจะเป็นตัวซึ่งชะลอการดูดซึมเรื่องของน้ำตาลแล้วก็ไขมันนะคะเป็น
อืม หั่นเล็กๆอืม
ไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำได้นะคะ
คือ
วันนี้เลยเอา trick มาครับคุณแม่เป็น trick ที่ทำให้ทานหอมใหญ่ได้นะครับ
ดีเลยค่ะ
ครับ ถ้าคุณแม่ลองสังเกตดูเนี่ย ผมจะมีหอมใหญ่แช่อยู่ในน้ำซึ่งมันมีไอ้น้ำเกาะอยู่คือน้ำเย็น เราสไลด์เสร็จปุ๊บเราล้างน้ำกลิ่นฉุนหายไป
ค่ะ
ล้างสองน้ำครับ
ค่ะ
เทน้ำออก น้ำที่สามใส่ปุ๊บใส่น้ำแข็ง
อ๋อ
ทิ้งไว้จนน้ำแข็งละลาย
ค่ะ
หอมใหญ่จะกลายเป็นแบบนี้ครับ คุณแม่ลองสังเกตดู
นิ่มลง
ใช่ครับ เขาจะใส
อ๋อ
เห็นไหมครับเขาจะออกใสๆ
อ๋อค่ะก็คือไอ้พวกกลิ่นฉุนอะไรมันออกไป
ออกไปครับ ออกไปแล้ว
แล้วอย่างนี้แม่สงสัยนิดนึงแล้วพวกสารอาหารหรืออะไรที่คุณหมอบอกว่ามันมีในหอมใหญ่มันจะหายไปด้วยไหมอะคะ
ก็ถ้าเป็นพวกวิตามินที่ละลายน้ำขบวนการในการที่เราล้างพวกนี้มันก็จะสูญเสียไปบ้างอะค่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบเหมือนกับขั้นตอนซึ่งเราจะฝึกให้เด็กรับประทาน
ค่ะ อ๋อ อ๋อก็
ก็อาจจะยอม
จะไป
เริ่มต้น
ยอมยอม
ก่อนอะไรอย่าง
เริ่ม
ใช่
นี้เป็นต้นแล้วเดี๋ยว
ต้นครับ
เพราะถ้าไม่กินเลยก็จะไม่ได้ไม่ได้รู้รสเลยเนาะ
ใช่เพราะอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราได้ตัวไฟเบอร์ค่ะคือตัวใยอาหารแต่
อืม ค่ะ
พวกสารอาหารเล็กน้อยก็อีกหน่อยพอเก่งแล้วก็อ่าไม่ต้องล้างทานเลย
จากแต่ก่อนที่ผมเหมือนกันครับ ไม่ทานมะเขือเทศก็ค่อยๆเปลี่ยนมาทานเรื่อยๆเหมือนกัน
อันนี้คือเทคนิคส่วนตัวเลยนะคะกับตัว
ใช่ครับก็คือ
ลูกลูกชายก็ไม่
เองเลย
ค่อยๆทาน
ทานมะเขือเทศเหมือนกันค่ะแม่ก็ไม่ทาน
เหรอครับ
มีเทคนิคอะไรที่จะทำให้ทานได้ไหมคะ
เนี่ยครับวันนี้ใช้ วันนี้ใช้แล้วต้องทานครับ
นี่อันนี้เลยค่ะอ่ามะเขือเทศซึ่งมันเป็นพวก cherry tomato
อ่าเล
ใช
ลูก็เล็กๆนะคะมันจะอร่อยกว่ามะเขือ
ก่ๆค่ะ อ๋ออร่อย
ใช่ใช่
เทศสี
กว่าลูก
ครับ
ดา
ยาว
ถูกต้อง
มันจะหวานมากรสชาติคล้ายๆเป็นแบบเหมือนผลไม้มากกว่าผัก
ๆอื ม
ใช่ครับ จริงๆพวกมะเขือเทศพวกนี้เป็นมะเขือเทศจากญี่ปุ่น
อืม
มะเขือเทศพวกนี้จะมีลักษณะโดดเด่นก็คือว่าเขาจะค่อนข้างหวาน
อืม
แล้วก็ไม่เหม็น จริงๆมะเขือเทศคนที่ทานไม่ได้เพราะเหม็น
กลิ่นใช่
ใช่กลิ่น
ใช่ครับพวกนี้จะไม่มีกลิ่น
ค่ะอยู่ที่กลิ่นเลย
โอเค
กลิ่นได้เลย
ผมมีวอลนัทให้นะครับ แล้วก็ผักต่างๆ หัวหอมใหญ่นะครับ ผมเลือกที่จะใช้วอลนัทเนี่ยใส่ลงไปล่างสุดเพราะอะไร ถ้าเรามี option ในการเลือกได้อะไรก็แล้วแต่ที่โดนทับแล้วจะยุบนะครับ อย่างเช่นผัก
อืม
เราจะไม่ไว้ข้างล่าง
ค่ะ
อย่างถ้าเป็นพวกถั่ว พวกธัญพืชไว้
อือฮึ
ล้างสูตร
ข้างล่างได้
ที่
นะครับ
อืม
หนักๆหน่อยเลย
ใช่ครับ โอเค เพราะฉะนั้นวอลนัทนะครับ ใส่ลงไปเลย ถ้าคุณแม่ทำบ่อย ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ หาขวดน้ำพลาสติกขวดใหญ่ตัดแล้วเสียบที่
อ๋อ แทนกลวยเลย
mason jar ถูกต้อง แล้วใส่ของไป มันจะสนุกกว่ามากเลยครับ
<laughs>
เราใส่ถั่วลงไปแล้วนะครับต่อไปคุณแม่ครับรบกวนครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นพริกเขียวนะครับ
ใส่แค่ไหนก็ได้เลยเนาะ
ใส่แค่ไหนก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็อาจจะคั่นด้วย หัวหอมนะครับคุณแม่
อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตใส่ให้
ให้ให้หลายๆสีสลับกันจะได้สวยๆด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่
พอเราใส่ข้าวโพดไปปุ๊บเนี่ยมันจะได้ในส่วนของคาร์โบไฮเดรตก็คือง่ายๆว่าถ้าน้องทานข้าวโพดหนึ่งฝักใหญ่อะค่ะคือข้าวสองทัพพีเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างครบอืม
แล้วก็เป็นมะเขือเทศนะครับเริ่มต้นถ้าไม่ชอบทานใส่ไม่ต้องเยอะนะครับคุณแม่ใช่ครับ
ใส่ใส่น้อย
ขาดไม่ได้ก็คือเนื้อปูนะครับ
โอเค อันนี้ไฮไลท์เลยนะคะ
ครับคุณแม่สั่งพิเศษหรือสั่งธรรมดาครับพิเศษผมจะให้หมดเลย
พิเศษค่ะอันนี้หมอสั่ง
พิเศษนะครับโอเค
ๆหมอสั่ง
<laughs> อันนี้เนี่ยก็ดีต่อหมายความว่าถ้าเป็นคุณแม่ก็เป็นอาหารซึ่งมีโปรตีนค่อนข้างเยอะอืมแล้วก็มีไขมันไม่เยอะนะคะในแง่ของอาหารทะเลเนี่ยมันก็จะมีไอโอดีนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ดีต่อทั้งคุณลูกคุณแม่ทานได้หมดทั้งครอบครัว
อืม อืม
มีข้อควรระวังไหมครับเนื้อปูคุณหมอเรื่อง
มีไหมคะ
เนื้อปูเนี่ยจริงๆเรื่องโซเดียมอยู่ที่ตอนที่เขาปรุงด้วยนะคะเพราะว่าถ้ายิ่งบางทีซื้อเป็นลักษณะเป็นกระป๋องพวกนี้ง่ายๆคือว่าดูว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของความต้องการถ้าเราเห็นว่า
โซเดียม
อืม
ตัวเลขมันแบบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องระวังละว่าเขาผสมเกลือลงไปค่อนข้างเยอะอาจจะทานตรงน้ำราดมันเยอะๆไม่ได้นะคะ
อืม
นะครับที่เหลือข้างบนนี้จะเป็นผักสลัดครับจะรบกวนคุณแม่กับคุณหมอช่วยกันเดี๋ยวใส่
ค่ะ
rocket นิดนึงผักอย่างอื่นนิดนึงใส่ยัดลงไปได้เลยครับดูเหมือนไม่เยอะนะครับผักแต่จริงๆก็ในปริมาณที่ได้อยู่นะครับ
ก็ไม่น้อยเลยนะคะ
มันจะเขย่าได้ค่ะมันแน่นกัน
ได้ครับถ้าไม่ได้เราคว่ำเอา
อ๋อ
อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งอันนะครับที่เราทำได้
ก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่งขวด
หนึ่งโหล
สลัดโลของเราคุณติ๊กดูแล้วคิดว่าเป็นยังไงบ้างพอทำได้ไหมเอ่ยยากไหมคะ
ครับ
ไม่ยากเลยค่ะแล้วก็ออกมาหน้าตาดีมาก
อืม ลูกน่าจะยอมทานบ้างใช่ไหมคะ
น่าจะ ทำด้วยและทานด้วยน่าจะง่าย
ใช
ๆใช่ค่ะ
่
นะครับโอเค
แค่นึกถึงตอนทำก็ชอบ
สนุกแล้ว
สนุกแล้ว
แน่ๆสนุกแน่
โอเค
อ่างั้นตอนนี้มันเป็นคิวของเรา
นะครับถ้างั้น ลองดูเลย
คนละขวดเลยค่ะ
ๆได้เลยค่ะขอบคุณ
นะครับ
อ่า
ค่ะ
เมื่อ
อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะคุณติ๊กก็จะเป็นอีก option หนึ่งก็คือว่า
อ่า จะเป็น ผลไม้
ถ้าเกิดว่าลูกอาจจะยอมทานผักได้ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมคะเราก็ใช้เป็นธัญพืชก่อนเพราะพวกธัญพืชเนี่ยก็จะมีในแง่ของทั้งใยอาหารมีแป้งด้วยแล้วก็มีโปรตีนด้วยนะคะเพราะ
อืม อืม
ครับ
ฉะนั้นก็เป็นพวกลูกเดือยถั่วแระข้าวโพดถั่วแดงนะคะหรือใช้เป็นผลไม้ก็ได้เพราะผลไม้มันก็จะมีทั้งความหวานในธรรมชาติใช่ไหมคะลูกชอบหวานหวานอันนี้เขาน่าจะยอมทานงั้นเรามาลองทำกันเลยไหมคะ
ค่ะ อืม ได้เลยค่
โอเค
อันนี้เป็นส่วนของ
ะ
ครับ
อกไก่ ก็อาจจะเพิ่มโปรตีนให้เขาเล็กน้อย
เพิ่มโปรตีน
โอเคเรียบร้อย
อ่ะ
ได้แล้วสามโหลนะครับสวยงามมาก
อ๋อสวยงาม
ผ่านไปแล้วครับเมนูแรกครับเป็น Mason jar salad ยากไหมครับคุณแม่
ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ
โอเค ดีครับแล้วก็ถ้างั้นเราทวนกันบ้างอีกรอบนึงว่าสูตรน้ำสลัดยังไงนะครับคุณแม่
สามน้ำมัน หนึ่งเปรี้ยวเชื่อม
ครับเชื่อมด้วย
เชื่อมด้วย
ด้วยมัสตาร์ด
มัสตาร์ดโอเคนะครับยอดเยี่ยมมากถ้างั้นสูตรนี้ใช้ได้นะครับปรับเปลี่ยนแล้วก็ลองหาน้ำสลัดของตัวเองดูนะครับเดี๋ยว
มัสตาร์ด ก็อย่าลืมนะคะเวลาทำสลัดเนี่ยเราเลือกให้มันได้หลากหลายสีอย่างเงี้ยนอกจากจะสวย
ครับ อ่าผักหลากสี
น่ารับประทานยังจะได้เกลือแร่แล้วก็วิตามินได้หลากหลายด้วยรวมถึง
ครับ
อืม
สารต้านอนุมูลอิสระทานแล้วหน้าตาสดใสไม่แก่ด้วยนะคะ
เหมือนคุณหมอเลย
ค่ะ
โอเคครับในช่วงหน้าเดี๋ยวมีเมนูเครื่องดื่มเพราะว่าคุณแม่ไปปิกนิกชอบมีเครื่องดื่มไปด้วยนะครับและส่วนมากจะเป็น
ใช่ค่ะ น้ำอัดลม
น้ำอัดลมซึ่ง
อืม
โอเคเดี๋ยวเราจะมีเมนูเครื่องดื่มง่ายๆเดี๋ยวติดตามชมช่วงหน้าครับ
ค่ะ
กลับมานะครับช่วงนี้เราจะทำเป็นเครื่องดื่ม
อืมใช่เพราะว่า
นะครับก็เห็นคุณแม่บอกว่าปกติเราจะเป็นน้ำอัดลมที่ไปปิกนิกถ้าน้องชอบทานหวานนะครับคุณหมอมีข้อแนะนำไงบ้างเกี่ยวกับอาหารหวานในเด็กครับ
ใช่ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยในเด็กเมื่อกี้คุณแม่แอบกระซิบบอกว่าน้องชอบทานชาเขียวมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจริงๆเนี่ยน้ำตาลที่เราทานนอกจากอยู่ในรูปของน้ำตาลที่เติมเป็นช้อนๆเนี่ยมันยังอยู่ในพวกผลไม้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ให้ทานเป็นน้ำตาลซึ่งได้จากธรรมชาติเช่นน้ำตาลจากผลไม้
อืม อืม อืม
หรือถ้าน้องชอบทานเป็นเครื่องดื่มหวานๆเนี่ยทานน้ำผลไม้สดก็ยังจะดีกว่าแต่ที่ดียิ่งกว่าคือเราจะทำผลไม้ปั่นกันใช่ไหมคะมีเพราะฉะนั้นการที่เอาผลไม้ทั้งลูกไปปั่นเนี่ยมันจะได้ไฟเบอร์อยู่
ใช่ครับสมูทตี้
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ การดูดซึมมันก็จะช้าลง
อืม
แล้วน้องเขาก็จะได้ผลประโยชน์จากเรื่องของวิตามินแล้วก็แร่ธาตุด้วย
วันนี้เป็นช็อกโกแลต peanut butter นะครับ
อืม
ช็อกโกแลต peanut butter ก็คือช็อกโกแลตกับเนยถั่ว
เนยถั่วแล้วก็กล้วย
นะครับ มันเป็นส่วนผสมคลาสสิกของฝรั่งเขาอันนี้การันตีว่าใครกินชอบอะไรประมาณนี้คือเหมือนผัดกะเพราหรือต้มยำบ้านเราคือเป็นอาหารที่การันตีว่าใครกินก็ได้ใช่นะครับแล้วก็อร่อยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีอะไรบ้างนะครับเรามีกล้วยหอมนะครับเนยถั่วนะครับแบบละเอียดนะครับแล้วก็เป็นโยเกิร์ตนะครับอันนี้เป็นโยเกิร์ตไม่เติมน้ำตาลเลย
อืม ค่ะ อร่อยแน่ อืม อืมรสธรรมชาติเลย
นะครับใช่ครับแล้วก็มีเป็นนมช็อกโกแลตกับนมสดธรรมดาทำไมถึงเอาสองอันนะครับจริงๆแล้วตามหลักแล้วเนี่ยตามสูตรเลยก็คือเป็นนมช็อกโกแลตหมดเลย
ใช
คุณหมอบอกว่าหวานไป
่
ห้าม คุณหมอห้าม
ก็ลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ
นะครับ
มันก็ยังอร่อยอยู่
เพราะฉะนั้น สองตัวนี้นะครับเรามีไว้เพื่อตัดทอนน้องตอนแรกอาจจะไม่คุ้นนะครับโอเคปล่อยให้หวานนำไว้ก่อน
อืมก็อาจจะช็อกโกแลต
ค่อยๆทอน
ใช
มากกว่าอะไรอย่าง
ใช่ช็อกโกแลตมากกว่าน
่
นี้
มสดนะครับนมช็อกโกแลตมากกว่านมสดธรรมดาแล้วค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดนะครับจนตอนสุดท้ายอาจจะเหลือนมช็อกโกแลตจริงๆแค่นิดเดียว
อืม อืม นิดเดียว
ใช่
นะครับแล้วก็มีน้ำแข็งนะครับนิดหน่อยเดี๋ยวรบกวนคุณหมอกับคุณแม่ช่วยกันปั่นในจังหวะที่ผมทำงานยากที่สุดนั่นคือปอกกล้วยให้นะครับ
จริงๆกล้วยเนี่ยมีประโยชน์เยอะเนาะกล้วยหอมลูกหนึ่งก็คือเราจะได้แป้ง
ค่ะ
เท่ากับข้าวประมาณสองทัพพี ทีนี้ถ้าคุณแม่บอกว่าน้องบางคนเนี่ยถ้าเล็กมากๆบางทีเรา
ค่ะ
ไม่อยากเขาทานเป็นเครื่องดื่มซึ่งมีส่วนผสมของคาเฟอีนในโกโก้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
หมอก็ชอบเป็นสตรอเบอรี่บานาน่ามันก็เข้ากันเหมือนกัน
อื
อาจจะใช้นม
ม
สตรอเบอรี่ครึ่งหนึ่งกับตัวนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวเราไป adapt ได้เนาะ
ใช่
ได้ครับโอเคคุณหมอเริ่มเลย
เอาครึ่งหนึ่งนะคะ งั้นเราก็ใช้ประมาณ
ครึ่งหนึ่งของอันนั้นก็ดีครับคุณหมอ
ครึ่งหนึ่งแค่นี้
คุณหมอครับ
อ่า อันนี้เชฟก้องทำงานยากให้เรานะคะ
ครับผม
ปอกกล้วย หนึ่งลูกนะคะ โอเค แล้วก็ในถั่วเพิ่มความหอมมัน เพิ่มพลังงาน ได้โปรตีนที่ดี หมดเลยไหมคะ
หมดเลยครับ
นี่ อร่อยแน่นอนนะคะ ข้นมาก
แล้วก็โยเกิร์ตนะครับ โยเกิร์ตนี่ผมใช้เป็นแบบธรรมชาติวันนี้ที่เลือกมาครับก็คือไม่ไม่เติมน้ำตาลอย่างที่บอกไป เรียบร้อยไปแล้วกับสองเมนูปิกนิกนะครับคุณแม่ครับคุณหมอคิดว่าสองเมนูนี้โอเคไหมครับผ่านหรือไม่ผ่านยังไง
สองเมนู โอเคแน่นอนมีทั้งอาหารครบทุกหมู่เลยนะคะแล้วก็เป็นเมนูสมูทตี้ที่มีนมด้วย
ครับ ครับ
ก็ได้เกลือแร่แร่ธาตุ แล้วก็มีไฟเบอร์จากกล้วย มีแคลเซียมสูง เหมาะสำหรับน้อง ที่กำลังอยู่ในวัยที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านก็อย่าลืมนะคะว่าทางรายการของเรานะคะ เปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมส่งคำถาม หรือเรื่องราวที่ท่านต้องการให้เราแก้ปัญหาด้วยการใช้อาหารจานสุขภาพ ส่งเรื่องราวกันเข้ามาที่รายการ Healthy Friday ไม่ว่าจะเป็นตามที่อยู่ทางด้านล่าง หรือจะส่งมาทาง Facebook ของรายการนะคะ Mahidol Channel ทาง Inbox หรือทาง Message ส่งเข้ามาได้เลย เรื่องราวของท่านก็อาจจะได้รับเลือก แล้วท่านก็จะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราแบบคุณแม่ติ๊กค่ะ
ครับคุณแม่วันนี้มาร่วมรายการแล้วเป็นไงบ้างครับ
วันนี้มานะคะได้ความรู้ไปเยอะแยะเลยค่ะ
ครับ
สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะได้มีโอกาสได้ลองทำสลัด แล้วก็สมูทตี้ปิกนิกครั้งต่อไปของแม่รับรอง
ครับ สนุกกว่าเดิม
สนุกกว่าเดิมแน่ๆค่ะ
นะ
แน่นอนเลย
ขอบคุณ
ได้นำไป
ค่ะ
มากๆเลยขอบคุณมากๆเลยครับคุณแม่
ใช้แน่ๆเลย ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในช่วงต่อไปครับเราไปติดตามดูกันว่าพี่บ๊วยมีการออกกำลังกายรูปแบบไหนมานำเสนอให้พวกเราครับ
พิลาทิสเนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายที่เสริมสร้างความแข็งแรง
อืม
ปรับบุคลิกภาพทำให้ผู้เล่นเนี่ยดูดีขึ้นนะครับ มั่นใจในท่วงท่าของการออกกำลังกาย แล้วก็ท่าทางของการเดินมั่นใจในตัวเองขึ้นสำหรับผู้คนที่เล่น
เหรอ พิลาทิสส่งเสริมอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ